จะมาดูลูกชายครับผมลูกชายอยู่โรงพยาบาลนะครับผมตอนแรกทุกคน คือทุกคนไม่รู้ว่าผมมีลูกชายนะครับตอนนี้ลูกชายผมเข้าโรงพยาบาลไม่สบายครับหนึ่งอาทิตย์แล้วยังไม่ออกจากโรงพยาบาลเลยครับดูอาการเขาที่โรงพยาบาลนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคน เอา สวัสดีครับผมวันนี้กับ Layzaracing นี่ครับผมวันนี้ก็ จะมาดูลูกชายครับผมลูกชายอยู่โรงพยาบาลนะครับผมตอนแรกทุกคน คือทุกคนไม่รู้ว่าผมมีลูกชายนะครับตอนนี้ลูกชายผมเข้าโรงพยาบาลไม่สบายครับหนึ่งอาทิตย์แล้วยังไม่ออกจากโรงพยาบาลเลยครับผมวันนี้ผมก็เลยจะมา ดูอาการเขาที่โรงพยาบาลนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคน ผมพูดถึงรถดูกติผมพูดถึงรถดูกติ
กูรักมากรักยิ่งกว่าลูกอีก
ก็เอามาซ่อมไว้น่าจะหนึ่งอาทิตย์แล้ว เนื่องด้วยอาการป่วยของเขาก็คือล้อหลังเขาดังแก๊กๆนะอย่างที่เคยบอกไว้คลิปก่อนหน้านี้แหละนะครับ ก็ได้ผ่าวิจัย swing arm ไม่ใช่ swing arm หรือ pro arm เออชอบพูดผิดอยู่เรื่อยเลย pro arm ที่มันเป็น arm เดี่ยวถ้าเป็นดูกติก็จะเป็น arm เดี่ยวซะส่วนใหญ่นะครับ นะครับมันก็มีจุดเอ่อ ที่มันชอบมีปัญหาอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปถาม อ่าหมอใหญ่หมอใหญ่เตะนะครับผมมาถึงพังสันดี ทำไมมันนานจัง
ไม่รู้
ทำไมไม่ได้ขี่สักที
ไม่รู้
นะครับทุกคนบอกโอ้ยพี่เลเมื่อไหร่พี่เลโอ้ยขี่บิ๊กไบค์สักทีขี่แต่วิบากพี่ทำคลิปบิ๊กไบค์หน่อยไม่ขี่เลยหรือไง ไม่ดูแล้วช่องพี่ว่างั้นอ่ะวันนี้พามาดู เฮ้ยท่าน อ่านรถผมอ่ะ
เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ย
รถผมอ่ะ ฮะ
โอ้เหี้ยเอ้ย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มามาทวงรถ
มาทำอะไรครับพี่นี่
มาทวงรถเนี่ย
ใช่ไงพี่ช่างอะไรซ่อมรถอะไรเป็นเดือนเปลี่ยนลูกปืนแค่เดียวเอง
อันเดียวคิดลูกปืนแค่อันเดียวมือสองสามหมื่นกว่าบาทมือสองสามหมื่นกว่าบาท
ไปกูไปแล้วไอ้เชี่ยสามหมื่นเลยนะ ขายรถทิ้งดีกว่าไหม เฮ้ยมือสองสามหมื่นไอ้เชี่ยกลับบ้านละ
ไอ้เฉจี้แหมม
หลอกกูปะวะอ้าลูกรักอ้า ใครทำลูกกับลูกแบบนี้ โอ้ย นี่นะครับโปรอาร์ม อันนี้เป็น เอ บี เอส เราก็ไม่เคยรื้อแล้วเห็นแบบนี้มาก่อนเลยเนี่ยมันดังก็แก๊กก็แก๊กข้างในนะ คืออะไรบ้างก็ไม่รู้นี่ โอ้อะไรวะ เนี่ยที่รถผมไม่เสร็จ ไหนมาเล่าให้ฟังดิ
เล่าอะไร
ไหนมันแตกยังไงลูกปืนไหนเอามาดู
ทำไม่เป็นผมทำแต่รถเล็ก
ทำแต่ X-Max
นี่เปลี่ยนใหม่แล้วลีดล้อยาบูอ่ะ
อะไรนะ
ลีด
อะไรลิดนะ
ฮอนด้าลีด
อ๋อ
ล้อยาบูไง เอ็กแม็กมันหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ย ไหนมาดูดิมานี่ออกมา ป๋าเต็กไปไหนก็ไม่รู้วันนี้ ไหนมันบอก Honda Elite อ่ะอันนี้เหรอ นี่เหรอ ผมไม่ได้โปรโมทรถนะทุกคน อะไรขี่คันนี้แล้วเนี่ย เอาแล้ว X Max อ่ะ
เอ็กจอด
โอ้อายสาวเลย ไหนลูกปืนล้อไหนเอาให้ดูหน่อยมันสภาพเป็นไง
อยู่ตรงไหนลูกปืนล้อ
โอ้ ดูทุกคนทำคือ
อยู่นี่
เราสั่งหรือยังนี่ทำไมมันนานจังเนี่ย หลายอาทิตย์แล้วไม่ได้ขี่รถนี่
ก็ถ้าอยากเร็วก็สามหมื่นครับ
เฮ้ย มือสองสามหมื่นเชื่อกลับบ้านละฮะ
ถ้าอยากได้เร็วๆก็สามหมื่น
โอ้ไหนบอกว่ามันมีลูกปืน
กรุงเทพมี ไม่มี นี่บอกไม่มี
โอ้โห
เห็นปะ
อะไร นี่ มันจะเป็นแบบนี้เลย
อืมเออลื่นไหมคึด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 เห็นไหม
ไม่เกี่ยวกันเหรอวะ
เกี่ยวอะไร
มันก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
เอาประกอบคืนไหมล่ะแล้วลูกพี่ประกอบ
เออ มันก็ไม่เห็นเป็นไร มันแตกแบบไหน
มันฝืดหมุนเปล่าๆเนี่ย
เออ
เห็นไหม
เออ
จริงๆมันต้องลื่นถูกไหมลูกปืน
เออเชี่ยสามหมื่นจริงเหรอวะสามหมื่นไม่มีเงินซ่อมเลย
เขาขายยกเขาขาย ไม่ถ้าของในไทยอ่ะที่ว่าเขาถามมือสองอ่ะสามหมื่นยก
อืมสองเลย
ยกไอเนี่ย ยกฮับมาเลยอ่ะ
เออ
สามหมื่น
เชี่ยแล้วไงคะเนี่ย
รอหน่อยไปสั่งต่างประเทศอยู่ ลูกปืนอ่ะ
มันจะยกทำไมแพงคือเนี่ยนะแค่อันนี้อันเดียวเนี่ยนะ
แพงด้วย
ไหนมันแตกแบบไหนแบบไหนเรียกแตกไม่แตกวะ สามหมื่นวะล่ะ แค่ดังแก๊กแก๊กเฉย
ใช่ครับ
สามหมื่นเลยเหรอ แค่เนี้ย โหลดโหลดโหลดไม่ดีโหลดป้าไปไหนโหลด มันใช้สองอัน เอ็ดขี้ หยอดเอาไม่ได้หรือเปล่าก็ใช้ได้อยู่นะ แพงปูสามหมื่นเคยมีเงินซื้อเว้ยเนี่ยแค่เนี้ยทุกคนมันก็จะหมุน ยังไงวะ มันต้องมีโบกอะไรของมันอีกใช่ไหม อยู่อย่างนี้เนาะอันนี้สอดเข้าไปตรงนี้ เออปึ๊บ โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าสามหมื่นมันไม่ใช่เลยชายรับบ่ได้ โอ้นี่แหละทุกคนเหตุผลที่ผมไม่ได้ขี่เหตุผลนี้แหละ รออย่างเดียวเลยคือถ้าเมืองนอกเขาบอกว่าหนึ่งปีก็ได้อีกขี่อีกหนึ่งปี รอ
ใช่
ให้ป๋าประกอบรอก่อนก็ได้
กรอบล้ออะไรมันแตกไปน่ะเห็นไหมน่ะลูกปืนน่ะไม่เห็นน่ะ
แตกอันไหน
ลูกที่สองอ่ะ
แตกแบบไหนวะมันดังก็แก๊กก็แก๊ก
ไหนลูกปืน
ดูนี่ มันแค่ดังก็แก๊กก็แก๊กเฉยๆไม่ใช่เหรอ
เนี่ย
อืม
มันไม่ลื่นปกติมันจะลื่นลูกปืน
เออมันไม่ลื่นก็ใช้ไปก่อน ใช่ไหมล่ะ
เอาเดี๋ยวผมโทรให้แป๊บนึง
เออ ลูกพี่ไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
เออก็รอลูกปืนมาแล้วก็เอามาเปลี่ยนไงเอาละคุยกับนายช่างใหญ่ละ เฮ้ยดึงได้วะทุกคน เฮ้ย แล้วเอาเข้าคืนไงเออดึงอีกทีนึงเฮ้ยทำไมมันดีจัง เฮ้ยอยากได้ว่ะ ได้ไปไว้บ้านเวลาเก็บอยู่บ้านนะแม่งขี้เกียจหมุนเข้าแล้วเกิน
จะไปขี่ก่อน ลูกปืนอ่ะเลเลซ่า
เออ
ก็มาบอกแตกตรงไหน
เออ
ก็ให้มันดูแล้ว
มันยังไงนะพี่
ลูกปืนมันแตกมันจะขี่ยังไง
มันมันก็ไม่แตกเลยพี่มันฝืดไม่ใช่เหรอพี่
ไม่แตกหาอะไรลูกปืนมันมีสองสองร่องอะมันหายไปร่องนึงเลย
มันหายไปร่องนึงเลย
เออ
ผมคิดว่าแบบเออแบบพอขี่ทูๆไถๆไปได้ไงพี่เพราะว่ากว่าพี่
อ๋อ
เบิกลูกลูกปืนกว่าจะมาอะไรเงี้ยถ้าเบิกนอกเป็นเดือนสองเดือนไม่ได้ขี่จอดโอ้ยผมก็ลงแดงตายถูกเนาะ
เอาลงแดงตายก็ล่มตายเอาอะไรหรอ
ลงแดงตายกับล่มตาย <laughs> รู้งี้ใช่ไหมพี่รู้งี้อีกแล้วใช่ไหม
เออ อ่ารู้งี้เลยแหละผมรู้งี้เลยแหละ
<laughs> รู้งี้อีกแล้วใช่ไหม
ไม่งั้นก็ต้องซื้อทั้งร้านบอกประมาณสามสี่หมื่นน่ะ
โอ้มันก็เพลงผูน้องก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนาะ
เอาเป็นประธานาธิบดีแล้วรุ่นนี้
มันจะมาง่ายไหมล่ะพี่
ก็ไม่รู้ก็สั่งไปแล้วแต่สั่งต่างประเทศให้แล้วเนี่ยโคตรยากเลยหาโทรหาเพื่อนให้แล้วเขาบอกไม่จะยกฮับเลยแต่มันหลายหมื่น
นั่นดีหลายหมื่นมันก็ไม่ไหวอ่ะแล้วแล้วก็บอกไม่ได้เลยว่าของจะมาวันไหนใช่ไหมพี่
เออ ก็สั่งไปแล้วอ่ะสั่งไปหลายวันแล้วอ่ะน่าจะอีกไม่นานหรอก
ครับ น่าจะอีกไม่นานหรอกใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ผมลงแดงอ่ะตอนเนี้ยคือพี่มีรถรุ่นไหนให้ผมขี่สักคันไหมอ่ะไม่มีรถขี่โน้สาวสาวสาวเขารอดูโน
เดี๋ยวไปรู้เลย
เออขี่แต่วิบากเนาะสาวๆบอกขี่บิ๊กไบค์หน่อยค่ะพี่ขาอะไรอย่างเงี้ยพี่ถ้าพี่ไม่เอาบิ๊กไบค์มารับหนูพี่เอาวิบากมาหนูไม่ไปกับพี่นะเขาว่าอย่างนี้เนาะ
แต่พี่จะรู้ต่อ บอกไม่เป็นไรพี่จ่ายสองพันก็ได้สองพัน
ใจสองพันด้วยฮ่าโอเคครับพี่
แต่ว่าลูกปืนมันก็เป็นหมื่นแล้ว
ครับ
แต่ว่าลูกปืนลูกลูกไอ้ลูกที่แตกที่เห็นเนี่ยสี่พันกว่าห้าพันแล้วแต่
พระเจ้า ครับ
เขาถามมาแล้วมันไม่มีไม่มีใครขายเลยในประเทศไทยไม่มีลูกปืนแบบ
ไม่มีใครขายเหรอพี่งั้นเรารับมาขายไหมพี่เป็นตะรวยเนาะ
มาเอาไว้ล่ะซื้อไปขายปะล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สั่งมาให้
เรา ใช่เราจะได้มีที่เดียวร้านเดียวในประเทศไทยเนาะ <laughs> โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
เอาโอเคโอเค ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวครับ
พี่โหลดจะคุยด้วยโหลดคุยกับพ่อหน่อย
โอเคเนี่ย
เออครับพี่นั่นเลยฮะท่านผู้ชม รอต่อไปครับผมลูกปืนบ้าอะไรเป็นหมื่นอย่าหาซื้อหาขี่เด้อวิ บิ๊กไบค์วีโฟวีเฟนี่ฮะ
เป็นไง เป็นไง
บอกประกอบเลย
เออก็คือเก่าผมไม่ได้ประกอบเพราะผมไม่ได้ลืม
<laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ
ไม่ได้
เฮ้ย
ผมจะประกอบไม่เป็น
เราจะทำแต่ X-Max กับ Honda Lead เฉยๆไม่ได้
เอาผมไม่ช่างรถเล็ก
โอ้ลอยว่า
โอ้
เฮ้ยอะไรเนี่ยมีหนูเนี่ย
มาล่าทำรัง
มาล่าด้วย
ไม่ได้ขับนาน
หารถแถวนี้ขี่ไหมเราพอสมพอรถซ่อมเสร็จเนาะมาดูดูรถเทเนเล่เด้ใช่ไหมเทเนเล่เจ็ดร้อยใช่ไหมนี่เฮ้ยพี่ถ้าพี่แบบนี้พี่เข้าป่าเนี่ยอย่างดีถ้าพี่เอาแบบนี้เข้าป่านะเปลี่ยนยางโอ้แต่เขาเขาทำเป็น motard ว่ะทุกคนนี่นี่นี่ X-Max เขาเนี่ยไม่ดึง ไม่ถึงหมื่นอย่าตื่นเต้นนี่รถช่าง นี่แหละฮะท่านผู้ชม ล้อแกไว้ไหนก็ไม่รู้ อ่ะก็ อัปเดตสถานการณ์ของรถนะ รถมันก็นั่นแหละครับที่ผมขี่วิบากบ่อย
ตีผมแรงนะเดี๋ยวผมวาง
ๆนี่แค่สะกิดผมสะกิดคุณ
เดี๋ยวผมวางยาแล้วคุณร้องคุณร้องนะผมบอกก่อนนะ
ยังจะวางอีกเหรอลูกปืนเป็นหมื่นขนาดนี้ยังจะวาง
ไม่ได้เลย
แค่ลูกปืนก็วางยาแล้ว
เอาให้อ้วกไปเลยเลย
โอเคไปนะพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับทุกคน นั่นแหละฮะท่านผู้ชมก็ทนหน่อยนะทุกคนผมเองก็อยากขี่อยู่แต่ทำไงได้เดี๋ยวผมไปซื้อคันใหม่เลยแล้วกันเบิกใหม่เลยแล้วกันเนาะโอเค ฝากติดตามวิบากกันไปก่อนนะครับทุกคนผมก็อยากขี่เหมือนกัน อาร์ สาม เหรอ อาร์ สาม มันก็รถแข่งเนาะมันเจ็บตูดแต่ก็โอเคเดี๋ยวจะเอามาทำคอนเทนต์ให้ดูแล้วกันนะครับผมก็ไม่มีอะไรคลิปนี้เท่านี้แหละครับผมอัปเดตสถานการณ์สวัสดีครับ